Hot Star
จตุรงค์มกจ๊กไม่หวงใบเฟิร์นแต่ลุ้นอยากให้เจอคนที่ดี เชื่อรักที่ผ่านมาเป็นบทเรียน เหมือนคนดาวิ่งรับบริจาคเงินเลียนแบบตูนบอดี้สแลม ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณพ่อที่หวงลูกสาวแต่ไม่แสดงออกสำหรับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์มกจ๊กที่ได้มาเปิดใจยอมรับแต่โดยดี ว่าหวงลูกสาวสุดที่รักอย่างใบเฟิร์นพัสกรจริง แต่ที่หวงเป็นแค่ในช่วงแรกที่ลูกสาวเข้ามาในวงการบันเทิงใหม่ๆ ว่าจะเป็นอย่างไร สู้กับคนอื่นได้ไหมทิศทางของลูกจะเป็นไปในแบบไหน จะเจอคนแบบไหน แต่ตอนนี้เริ่มปล่อยให้ตัดสินใจเองแล้วเพราะลูกเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เพียงแค่ยังคงดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ส่วนในเรื่องความรักของลูกสาวก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่ไม่อยากได้แบบที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อว่าลูกสาวได้บทเรียนจากรักที่ผ่านมาแล้วจะทำให้โตขึ้น และรู้จักมองคนได้ดีมากขึ้น ยอมรับก่อนหน้านี้เวลามีคนมาถาม มักจะตอบว่าอยากได้คนรวย มีงานทำและเป็นคนดี แต่กลับมีกระแสด้านลบออกมา ตอนนี้เลยคิดว่าขอเป็นคนแบบไหนก็ได้ ขอแค่เป็นคนดีและรักลูกสาวของเราก็พอ พร้อมเคลียร์หลังเกรียนคีย์บอร์ดแอบแซะวิ่งรับบริจาคเงินเลียนแบบนักร้องดังตูนบอดี้สแลมซึ่งจตุรงค์เผยว่ามีโอกาสได้ไปช่วยตูนบอดี้สแลมวิ่งรับบริจาคเงินในนามของคนโพธาราม คือวิ่งจากราชบุรีไปในเส้นที่ตูนไม่วิ่ง ไปถึงกาญจนบุรีระยะทาง 170 กว่ากิโลเมตร วิ่ง 7 วันได้เงินมา 4 ล้าน และได้นำเงินไปให้ทางตูนบอดี้สแลม จากนั้นตนก็ได้วิ่งต่อที่โพธาราม วิ่ง 15 วันได้เงินมา 10 กว่าล้าน ซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาล ยอมรับเลียนแบบจริง เพราะตูนเป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ตนไม่ได้สนใจว่าคนจะพูดว่าอะไร แต่ดีใจที่ได้ทำเพื่อสังคม และได้ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก